เนื่องจากว่าเบาหวานเนี่ยมันเป็นภาวะที่มีน้ำตาลล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด หลอดเลือดเราอ่ะมันเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกายอยู่แล้วน้ำตาลเนี่ยเวลาไปที่ไหนมันก็ทำให้ตรงนั้นเกิดการอักเสบ ทีนี้พอน้ำตาลมาอยู่ในหลอดเลือดก็ทำให้หลอดเลือดโดยรวมเนี่ยเกิดการอักเสบ ทุกอวัยวะที่ได้รับเลือดก็จะเกิดการอักเสบตามไปด้วย ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีพันธุกรรมหรือว่ามียีนอะไรที่ส่งผลทำให้อวัยวะตรงนั้นมีโอกาสเสื่อมได้เร็วกว่าอวัยวะอื่นๆ ก็ทำให้เป็นโรคตำแหน่งอวัยวะนั้นๆได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่คนที่เป็นเบาหวานมักจะมีก็คือภาวะปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าภาวะเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดสมองตีบนะครับหรือว่าพวกสโตรกนะครับอันนี้เป็น2โรคหลักๆที่มักจะเกิดในคนที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานและไม่ได้มีการควบคุมน้ำตาลที่ดีพอครับ ความจริงเรื่องของเบาหวานเนี่ยอาจจะไม่สามารถสังเกตจากอาการอย่างเดียวด้วยตัวเองได้นะครับบางทีอาจจะต้องได้รับการตรวจไม่ว่าการตรวจเลือดประจำปีนะครับการวัดระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าบางคนที่มีปัญหาน้ำตาลสูงมากๆแล้วไม่เคยตรวจเลยบางทีอาจจะมามีอาการแสดงด้วยการอยู่ดีๆน้ำหนักก็ลดผอมลงอย่างรวดเร็วหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับโดยเฉพาะประเภทที่2ที่เกิดจากพฤติกรรมชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเกิดจากพฤติกรรมนะครับการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องก็คือต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุการกินยาการใช้ยาเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับแต่ขณะที่เราใช้ยาแผนปัจจุบันแล้วด้วยเนี่ยเราต้องควบคู่ไปกับการดูแลตั้งแต่ต้นเหตุคือการปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมโดยเฉพาะการกินนะครับการกินแป้งน้ำตาลให้น้อยลงนะครับบางทีอาจจะมีวิธีการทำการรักษาที่เรียกว่าการทำ intermittent fasting นะครับหรือว่า IF เป็นการพักการกินของร่างกายในช่วงระยะเวลา1ใน24ชั่วโมงนะครับเพื่อทำให้ร่างกายได้มีการพักการทำงานอินซูลินนะครับอินซูลินจะได้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นเพื่อลดภาวะดื้อต่ออินซูลินลงครับ หลักๆเลยเรื่องเบาหวานมันสัมพันธ์กับน้ำตาลนะครับเราอาจจะลดการกินน้ำตาลลงให้น้อยที่สุดส่วนการกินแป้งเนี่ยเราก็อาจจะเลือกแป้งที่ไม่ผ่านการขัดสีนะครับอย่างเช่นเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะครับเปลี่ยนจากขนมปังธรรมดาเนี่ยขนมปังขาวเป็นขนมปังโฮลวีตขนมปังที่มีกากใยเยอะๆนะครับพยายามกินผักให้เยอะๆผลไม้ต้องระวังเพราะผลไม้มีน้ำตาลเยอะก็มีโอกาสที่ทำให้น้ำตาลคุมได้ไม่ดีนะครับหลักๆก็คือเรื่องของน้ำตาลเลยที่จะใช้ในการควบคุมในการรักษาเรื่องของเบาหวานแต่กรณีที่มันมีภาวะผิดปกติอะไรที่เราตรวจพบเราก็อาจจะแก้ปัญหาหรือว่าการใช้อาหารเสริมหรือว่าใช้สารอาหารต่างๆที่จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เพิ่มเติมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน